ดอกหนึ่งนี่ เออแต่ดอกงามๆเด้เถ่า หนึ่ง โอ้ โอ้ดอกสวยๆเลย อืมยังงามอยู่จ้าพุ่นน่ะ อึบนี่ หวานอีกดอกสวยๆจ้ะ อืมที่งามแท้ดอกนี่น่ะ นี่ สวยอยู่จ้ะดอกสวยๆ ผึ่งหวานจ้าส้มสวยๆ จ้ะโอ้ขาใหญ่แท้ใหญ่ว่ะ พุ่นน่ะ อืม เออ สวยๆเลย ได้ดอกแขนอันตัด พุ่นน่ะ ปาดหมวกส้มใหญ่แท้ใหญ่ว่ะ ปาด ใหญ่อุบะใหญ่อุเบื่อสะ สะออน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 เฮ็ด นี่ น้ำหมวกส้มนะพุ่นน่ะ หนึ่ง เอ้ยสุดยอดขา แข็งเป้งเลย ปื๊ด เก็บใหม่ๆสดๆนอนเกิดโอ้ งามแท้งามว่ะ ดอกบัวได้เถ่าได้โอเลย ป๊าดขา แข็งเป๊กเลย อหย่างนี่งาไม่บัง โอ้ มีดอกน้อยติโอ้ เงาขางามงามโอ้ งามเลยอู้แข็งเป่งเลย สวยๆยังอ่อนละมุนมาอีกดอกหนึ่งสวยๆขานี้ อู้ ตาหนึ่งน้ำพุ้นประก่อนจ้ะเดี๋ยวเขาจะไปตัดลงกระเป๋าเนาะจ้ะเนาะหมวกส้มจ้ะ สะอ่อนหมวกส้มเพิ่นแต่ดอกงามๆแท้สวยๆ โอ้ สวยๆเลยปฏิโถ ป้าเธอช่างงามซะเหลือเกิน จ้าจะแม่นเพิ่นงามโอ้ย เขาก็สิเก็บเข้ากระเป๋าจ้ะ เก็บรถพันไปจ้ะ เราสิเลือกเอาแต่ดอกงามๆ โค้งบ่เอา เลือกเห็ด สวยๆอืมขาใหญ่ อืม โอ้โห พูดน่ะ จ๊ะเอ๋ โอ้โห ป๊าดงามคักดอกนี่ นี่ นางสุดยอดซะเหลือเกินสวย อือหือ เธอมายืนสง่างามอะไรอยู่ตรงนี้จ๊ะ อือหือ นี่ เจ้าของขอด้วย อืม นี่ดอกสวยๆ สวยๆเลย งาม อือหืออ่า อือหือ ดอกงามๆ นี่ <laughs> โอ้ย ฝรั่งฝั่งโขงสางงางเลย โอ้ย คอหักพร้อมเท่า อ่า ดอกหนึ่ง โอ้โห ปาดขาเพิ่น อ่า อีกดอกหนึ่ง สวยๆ เอา นี่สวยจริงนะจ๊ะ นี่ โอ้โห ขาหรือนี่ ปาติโท โอ้โห ดอกเห็ด โอ้โห ขาหรือคะ ปาติโท อืม สะอ่อนแต่ละดอก สวยๆทั้งนั้นจ้า หัวหลุดหลายเพราะว่าอัน เอาแล้ว ดอกนี่ ตูดปูดอยู่ เออ เบิ่งขาเด้อ เปิด ขา โอ้ สมบูรณ์แล้วเว้ย นู่นเบิ่ง ป๊าดขา ตีโทพูดนะ โอ้ยเสียดายได้ดอกเดียว โอ้โห นี่นี่ น้องทากเยอะ อืมแต่มันดอกหนึ่งอึ๊บโอ้ย นี่จ้ะ งามคักงามเนี่ย โอ้โหโตทาก ตะคองจ้ะ สวยๆป๊าดขาพอมึงเอ้ยปฏิโทมา ทากกิน ดอกหนึ่ง เออเออ หนึ่งจ้ะ เมื่อกี้นี้พอเห็นนี่นะพอมึง สวย อึบนี่หน้างามแท้ นี่เครียดให้ไผนอนนี่เนาะ โอ้แจะ สวยๆต้องแจะค่ะโอ้เบิงเบิง ป๊าด อึบว้าล่ะ ไอ้ปะเออหือโทโลอยู่โอ้ ปะปะหนึ่งอึบนี่ สวย เอา พอมึงขึ้นอยู่จังสิ เออแต่ดอกงามๆเด็ก เก็บใหม่ๆสดๆเกิดโอ้ ขา ตั้งโตดโปดอยู่สิบ่เอาจากก็โอดบ่ได้จ้ะเบิ่งแน่ดอก โอ้ย นี่ ปุติปิ จ้ะ เด้แปะแปะ ปิปื๊ดน่ารักจ้ะ นี่ดอกสวยๆอีกดอกนี่ ดอกงามๆเลยเนาะพ่อมึงเนาะ ดอกงามๆอยู่จ้ะ ขันค้นหลายเขาก็จะเว้าดังบ่ได้เด้อจ้ะ โอ้ยแต่ดอกน้อยๆงามๆเด้ อ่อนตื่นเต้นตื่นเต้นเบิ่งหนึ่ง อู้พุ่นน่ะอุ้ยเห็นอีกแล้ว สอง เสียงดังก็บ่ได้จ้ะเฮ็ดก็เป็นกลุ่มเลยอยู่หม่องนี้ สาม ไปจ้ะสี่ สี่จ้ะ ห้า หก เจ็ด แปด ไปละคือแปดบัดนี้ เกินสิบแล้ววะ ตายจนนับลง กับกลุ่มบางยานี่รุ่นเดียวกันจานเด้นี่จ้ะ เฮ็ดดอกรุ่นเดียวกันซ้ำกันหมดเลย เดี๋ยวคุณประกอบเราไปเห็นแล้วอย่างนี้เสยพุ่นน่ะ จะอ่อนเห็ดโอ้ย เห็ดสวย เพราะว่ามีดอกเดียววิว ตั้งตอดโปดอยู่ นี่จ้ะ เออ สวยๆดอกงามๆจ้าดอกหนึ่งโอ้โห ยัง ตัดรวดเร็วเลย สิตัดเร็วเนี่ย เดิน อืมเอาหัวเห็ดตัวนั้นล่ะเป็นหลักตัดอยู่ตรงหัวเห็ดตัวนั้นล่ะ คนกำลังเริ่มมันเข้ามาจ้ะตอนฝรั่งฟังโค้งมาเมื่อเช้านี้ รถยังเงียบอยู่ ตามลง แต่ดอกงามๆใส่เดี่ยวกันเมิดเลยอ้อยต้อย งามค่ะงามไปกันต่อเลยจ้า หมวกสุ่มงามๆว่าสิบ่เอาก็อดบ่ได้ก็ได้เอาคือเก่าจ้ะพุ่นน่ะ เอ้ย งามแท้งามว่าดอกนี่จ้าเอ๋ ปื๊ด ขา พี่น้องจ๋าปาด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 โอ้แข็งแท้แข็งว่ะเบิ่ง ปาดขาบ่แม่นน้อยๆ โอ้ขาแข็งดิละเท่า ปาด ปาด จ้ะ สุดยอดดอกนี่ บ้านแล้วได้เยอะเหมือนเดิมจ้าพุ่นน่ะ สรุปยอดวันนี้ก็งามงามสวยๆเหมือนเดิมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝรั่งฝั่งโขงเสียดายเสียดายถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายตั้งมาบักหลายดอกฝนจ้ะฝน ฝนมาไล่ เบิ่งเนี่ย ฝนไล่ฟ้าวเก็บแล้วก็ฟ้าวอันมาสรุปยอดอยู่บ้านเลยจ้ะมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆบ่ได้ถ่ายน่ะ เบิ่งเนี่ย สะอ่อนคักจ้ะพุ่นน่ะดอกนี่ก็บ่ได้เฒ่าเลยจ้ะ อ่อนๆ หางดอกใหญ่จ้ะนี่ก็บ่ได้ถ่ายจ้ะ ฟ้าวน้ำฝนมีแต่ดอกงามๆจ้ะ แต่สะอ่อนแต่ละดอกของเพิ่น บ่มีดอกเฒ่าจักดอก จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้าขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกยอดวิว ที่มาเบิ่งมาแยงฝรั่งฝั่งโขงคอยเข้าป่านำฝรั่งฝั่งโขงทุกมื้อเนาะจ้าเนาะ มื้อใดก็มาสรุปอยู่บ้าน อย่างด่วนๆเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเก็บเห็ดวันนี้มาราธอนมาก วันนี้ก็พาเข้าป่าอีกเหมือนเดิมละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปละจ้าบ๊ายบาย